안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของชิกิต้ากันกับนี่เลยนะครับคลิปจากคุณแม่ของน้องแคนนี่เอาลงให้แฟนๆคลับเนี่ยได้ดูกันนะครับตอนที่น้องแคนนี่กับครอบครัวไปเที่ยวที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์มามีความแบบน่ารักดุกดิกมากเลยนะครับและชิกิต้าก็โตเร็วมากแฟนๆเนี่ยบอกว่าชิกิต้านั้นโตขึ้นในทุกๆวันจริงๆเป็นมักเน่ที่โตเร็วและพี่ๆก็ดูแลอย่างดีไม่ว่าจะเป็นคลิปดุกดิกดุกดิกกับคุณแม่นะครับแล้วก็คลิปที่คุณแม่เนี่ยถ่ายตอนชิกิต้าเดินเป็นการถ่ายจากด้านหลังเนี่ยก็ออร่าซุปตาแบบจับมากเลยและที่สุดท้ายก็เป็นรูปของชิกิต้าใส่หูแมวซึ่งก็เป็นเครื่องหัวเวลาที่เราไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์สวนสนุกต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีอยู่แล้วนะครับชิกิต้าก็ไม่พลาดเหมือนกันใส่เป็นหูแมวน่ารักดุกดิกไม่รู้ว่าเป็นแมวมารีหรือเปล่าแต่ว่าเป็นหูแมวสีขาวชิกิต้าใส่ออกมาแล้วน่ารักมากหลายๆคนก็เลยมองว่าชิกิต้าเนี่ยคือแมวจริงๆแมวที่แบบน่ารักตะมุตะมิอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เห็นวันพักผ่อนของชิกิต้าจาก IG ของคุณแม่นะครับที่ลงเอาไว้แล้วเราก็ได้เห็นถึงส่วนสูงของน้องแคนนี่ที่สูงเร็วและที่สำคัญเลยก็คือโตเร็วมากๆหลังจากนี้เราดูกันดีกว่านะครับว่าชิกิต้าเนี่ยจะสูงเพิ่มอีกกี่เซนนอกจากนั้นยังมีเรื่องของฝั่งอินเตอร์ที่พูดถึงการเติบโตของ BABYMONSTER นะครับบอกว่าในตอนนี้เบมอนนั้นกำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมากมายและก็กำลังได้รับการเติบโตของวงเนี่ยที่สูงมากขึ้นด้วยจากยอดวิวต่างๆ engagement การพูดถึงกระแสของเพลงงานต่างๆที่เบมอนได้ออกในตอนนี้คือเป็นการเติบโตที่ก้าวกระโดดขึ้นมาและก็เป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านี่แหละคือ BABYMONSTER ที่กำลังเติบโตอย่างชัดเจนและเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆในการปล่อยเพลงปล่อยผลงานหรือแม้กระทั่งออกงานอีเวนต์เนี่ยก็นับว่าเป็นการเติบโตของเบมอนที่หลายๆวงนั้นยังอาจจะทำไม่ได้แต่ BABYMONSTER สามารถทำได้แล้วด้วยอายุวงเพียงเท่านี้อย่างใน It's Life เขาก็บอกไว้ว่าเบมอนนั้นเนี่ยเพิ่งจะเข้าร่วมรายการและก็เป็นเพลงแรกด้วยที่ได้ร้องแต่ว่ายอดวิวนั้นขึ้นไปอยู่ในอันดับที่3ของช่องแล้วกับยอดวิวสูงที่สุดยังไม่รวมเพลงอื่นๆที่เข้าร่วมรายการ It's Life หรือว่าจะเป็นงานอีเวนท์ที่เบมอนเนี่ยเดินทางไปออกล่าสุดนี้อย่างชอเมก็สร้างปรากฏการณ์นะครับแฟนมีตที่บัตรขายหมดเร็วมากๆไม่ว่าจะเพิ่มรอบขี่รอบก็ตามและก็เป็นกระแสในทุกๆครั้งที่ออกงานพิสูจน์ได้แล้วว่าเบมอนนั้นเติบโตขึ้นมากกว่าเดิมและกำลังเป็นวงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเจนใหม่นี้ทุกคนคิดเห็นเหมือนกับทางฝั่งอินเตอร์ที่เขาออกมาวิเคราะห์กันหรือเปล่าคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับอันยอง